สวัสดีครับ กลางเดือนพฤศจิกายนปีนี้ ประเทศไทยเราเจอสถานการณ์ที่ ค่อนข้างแปลกมากครับ คือมีสภาพอากาศสุดขั้วถึง 3 รูปแบบเกิดขึ้นพร้อมกันในประเทศเดียวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากรายงานของ TNN กันครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าแต่ละภาคของประเทศเนี่ยกำลังเจอกับความท้าทายอะไรกันอยู่บ้าง ตั้งแต่คนภาคกลางที่ยังจมน้ำภาคเหนือที่จู่ๆก็จะหนาวจัด ไปจนถึงภาคด้านที่กำลังเตรียมรับมือพายุฝนระลอกใหม่
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราเห็นภาพชัดมากเลยว่าภูมิอากาศบ้านเราเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้ขนาดไหน การที่ปรากฏการณ์รุนแรงคนละขั้วมาเกิดพร้อมกันแบบนี้ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ภาคกลางก่อนเลยดีกว่าครับ เพราะดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่สถานการณ์แบบว่าหนักหนาสาหัสและก็ยืดเยื้อที่สุดแล้ว กับปัญหาน้ำท่วมที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลาย คือมีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลย มีข่าวว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเขาลดการระบายน้ำลงแล้ว แต่ทำไมคนท้ายเขื่อนถึงยังเดือดร้อนหนักอยู่เลยครับ
ประเด็นเรื่องการลดการระบายน้ำนี่สำคัญมากค่ะ คือตัวเลขมันอาจจะฟังดูดีนะคะ ลดจาก 2,900 เหลือ 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ในความเป็นจริงแล้ว การลดระดับนี้จะช่วยให้น้ำท้ายเขื่อนลดลงแค่ประมาณ 5-10 เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ
แค่ 5-10 เซนติเมตร โห สำหรับคนที่ต้องอยู่กับน้ำท่วมสูงเป็นเดือนๆนี่ คงเป็นตัวเลขที่น่าใจหายเหมือนกันนะครับ มันแทบไม่สร้างความแตกต่างอะไรเลย
จริงค่ะ ตัวเลข 5-10 เซนติเมตรนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่าความเฉื่อยของระบบขนาดใหญ่ คือพอมันเป็นระบบที่ใหญ่มากอย่างลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่มีมวลน้ำสะสมมหาศาลอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่ต้นทาง แทบจะส่งผลน้อยมากในระยะสั้นที่ปลายทาง มันเหมือนกับการพยายามเบรกเรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่ ๆ ด้วยเรือพายลำเล็ก ๆ นะคะ ยังไงก็ต้องใช้เวลา
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยครับ และผลกระทบที่ว่านี้ก็เห็นได้จากชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน อย่างที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทชาวบ้านบางคนต้องอยู่กับน้ำท่วมมานานกว่า 2 เดือนแล้ว สุขภาพกายก็เริ่มแย่จากโรคน้ำกัดเท้า ผื่นคัน แต่ที่หนักกว่าคือสุขภาพใจ ความเครียดมันสะสม
แล้วยิ่งยืดเยื้อปัญหามันก็ยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากแค่เรื่องน้ำท่วม มันจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิต ปัญหาเศรษฐกิจตามมาเป็นลูกโซ่เลย
ที่หนักที่สุดคงเป็นพื้นที่ติดริมแม่น้ำโดยตรง อย่างชุมชนวัดตาลที่ปากเกร็ดนนทบุรี อันนี้คือเห็นภาพเลยว่าชีวิตประจำวันมันพังทลายไปหมด บางจุดน้ำท่วมสูงถึงระดับเอว การเดินทางคือต้องใช้เรือเท่านั้น ผู้สูงอายุที่เดินทางลำบากนี่คือแทบจะถูกตัดขาดเลย แล้วที่น่าสลดใจคือบางบ้านเข้าห้องน้ำไม่ได้
โห แค่นึกภาพตามว่าเราเข้าห้องน้ำที่บ้านตัวเองไม่ได้มาเกือบ 3 เดือนนี่ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานเลยนะคะ สถานการณ์มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ การช่วยเหลือเฉพาะหน้าอย่างข้าวสารอาหารแห้งหรือยา จึงสำคัญมากๆในตอนนี้
และดูเหมือนว่าปัญหามันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะครับ มันมีความซับซ้อนกว่านั้นอีก อย่างที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เดิมทีก็เจอปัญหาน้ำจากแม่น้ำยมล้นตลิ่งอยู่แล้ว แต่ล่าสุดกลับมีมวลน้ำก้อนใหม่จากสุโขทัยไหลลงมาสมทบอีก กลายเป็นว่าน้ำที่กำลังจะลด
กลับเพิ่มสูงขึ้นอีกรอบค่ะ ชาวบ้านต้องรีบเอารถไปจอดหนีน้ำกันบนถนนอีกครั้ง
นั่นน่ะสิครับ
กรณีของบางระกำนี้ตอกย้ำเลยค่ะว่า ปัญหาน้ำท่วมมันไม่ใช่เรื่องของจุดใดจุดหนึ่ง แต่มันเป็นภาพรวมของระบบลุ่มน้ำทั้งหมดที่เชื่อมโยงกัน ตราบใดที่ต้นทางอย่างแม่น้ำยม ยังมีระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งอยู่ แถมยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกตามข้อมูลของชลประทานพิษณุโลก ผลกระทบที่ปลายทางก็ไม่มีทางจะดีขึ้นได้ง่าย ๆ เลยค่ะ มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันมา
มันน่าเหลือเชื่อนะครับว่า ในขณะที่คนภาคกลางส่วนหนึ่งกำลังพายเรือออกจากบ้าน แค่ขับรถขึ้นไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตรทางเหนือ พวกเขากลับกำลังเตรียมหาเสื้อกันหนาวมารับมือกับอุณหภูมิที่กำลังจะลดฮวบ มันเป็นภาพที่คอนทราสต์กันสุดๆเลย
เป็นการเปลี่ยนฉาบที่เร็วมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า นี่คือช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูที่สำคัญของพื้นที่ตอนบนของประเทศ
ใช่ครับ เขาใช้คำว่าฝนทิ้งทวน คือจะมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงมาก่อนหนึ่งระลอก แล้วหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงแบบฮวบฮาบเลย ตัวเลขที่ให้มานี้ก็น่าสนใจมาก ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง 4-7 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพ จะลดลง 2-4 องศา
การที่อุณหภูมิลดฮวบ 4-7 องศานี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่นักท่องเที่ยวตื่นเต้นนะคะ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงกับเกษตรกรที่ปลูกพืชผัก หรือคนเฒ่าคนแก่ที่ร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทันเลย จากที่ร้อนชื้นอยู่ดีๆ ไม่กี่วันต่อมาต้องเจออากาศเย็นจัด มันอันตรายเหมือนกันค่ะ
แล้วสาเหตุของปรากฏการณ์ฝนตกก่อนหนาวแบบนี้มันเกิดจากอะไรครับ
อ๋อ มันเป็นกลไกคลาสสิกเลยค่ะ คือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนเนี่ย มันเหมือนกองทัพอากาศเย็นที่กำลังรุกคืบลงมา แต่พื้นที่ประเทศไทยตอนบนมันมีมวลอากาศอุ่นชื้นเดิมปกคลุมอยู่ พอสองกองทัพที่อุณหภูมิต่างกันสุดขั้วมาปะทะกัน มันก็เลยเกิดความแปรปรวนอย่างรุนแรง กลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง เหมือนเป็นการรบกันก่อนที่กองทัพอากาศเย็นจะยึดพื้นที่ได้ทั้งหมด แล้วทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เราก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วจริง ๆ นะครับ บนยอดดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่ อุณหภูมิล่าสุดลงไปเหลือแค่ 6 องศา นักท่องเที่ยวเริ่มแห่กันขึ้นไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันกรมอุตุก็ยังเตือนอยู่ว่า พื้นที่อื่น ๆ ในภาคเหนือ ให้ระวังฝนและลมแรงควบคู่กันไปด้วย
เป็นสถานการณ์ที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือสองเด้งเลยค่ะ คือทั้งฝนและลมแรงที่อาจจะเกิดขึ้นก่อน แล้วตามมาด้วยอากาศที่เย็นลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งต้องดูแลสุขภาพกันเป็นพิเศษค่ะ
ขอฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มันทำให้รู้สึกว่ามนุษย์เราตัวเล็กนิดเดียวเลยนะครับ เมื่อเทียบกับพลังของธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมกันหลาย ๆ จุด แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ถ้าเรามองลงไปที่ภาคใต้ นี่เป็นอีกโลกหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่น้ำท่วมเก่า ไม่ใช่อากาศหนาว แต่เป็นคำเตือนถึงฝนตกหนักระลอกใหม่ กับทะเลคลั่ง
ใช่ค่ะ ปัจจัยขับเคลื่อนที่ภาคใต้แตกต่างจากภาคอื่นโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าอยู่ติดทะเลทั้งสองฝั่ง
คำเตือนที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ คือเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก แต่ที่น่ากังวลมากคือเรื่องคลื่นลมในทะเล อ่าวไทยคลื่นสูง 2-3 เมตร ทะเลอันดามันก็พอๆกัน แต่ที่เขาขีดเส้นใต้ไว้เลยคือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจจะสูงเกิน 3 เมตร ซึ่งอันตรายมากๆสำหรับเรือเล็กเรือประมง
ประเด็นนี้ซับซ้อนกว่าปกติค่ะ เพราะมันเกิดจาก 2 ปัจจัยหลักมาเจอกันพอดี อย่างแรกคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ปกติก็พัดปกคลุมอ่าวไทยอยู่แล้ว ช่วงนี้มันดันมีกำลังแรงขึ้นกว่าเดิม
แล้วปัจจัยที่2ล่ะครับ
ปัจจัยที่ 2 คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกค่ะ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันก็เหมือนกับระลอกคลื่นในอากาศที่มองไม่เห็น คลื่นลูกนี้มันหอบเอาความชื้นมหาศาลจากทะเลจีนใต้เข้ามา พอมาเจอกับมรสุมที่แรงอยู่แล้ว ก็เหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟทำให้เกิดเมฆฝนขนาดใหญ่และฝนตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตาในภาคใต้ค่ะ
สรุปคือเรากำลังเห็นภาพประเทศไทยที่ ภาคกลางจมน้ำ ภาคเหนือเตรียมหนาว ภาคใต้เจอพายุ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสัปดาห์เดียวกัน มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ ภาพรวมแบบนี้
มันสะท้อนให้เห็นความเปราะบางทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยได้ดีที่สุดเลยค่ะ แต่ละภาคมีจุดอ่อนไหวต่อสภาพอากาศคนละแบบ ภาคเหนือรับอิทธิพลจากแผ่นดินใหญ่จีนโดยตรง ภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มเหมือนอ่างเก็บน้ำขนาดยักษ์ ส่วนภาคใต้เป็นคาบสมุทรที่ต้องรับมือกับมรสุมจากทะเลเต็มๆ
เหมือนกับว่า แต่ละภาคกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูคนละตัวกันเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ และที่น่ากังวลคือ ในสัปดาห์นี้ศัตรูทั้ง 3 ตัว ดันแสดงอิทธิฤทธิ์รุนแรงขึ้นมาพร้อมกันพอดี มันเลยกลายเป็นวิกฤตสภาพอากาศระดับชาติที่มีหลายมิติมากๆ และมันก็โยนคำถามใหญ่กลับมาที่เราว่า โครงสร้างพื้นฐาน ระบบการเตือนภัย การรับมือภัยพิบัติของเรา พร้อมแค่ไหน ที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน และเกิดขึ้นพร้อมๆ กันแบบนี้
การคุยกันวันนี้ทำให้เราเห็นภาพที่ลึกขึ้นเยอะเลยนะครับ จากแค่ข่าวพยากรณ์อากาศ กลายเป็นเรื่องราวความทุกข์ของผู้คนในภาคกลางที่ต้องสู้กับน้ำท่วมไม่รู้จบ การปรับตัวอย่างกระทันหันของคนภาคเหนือ แล้วก็ความเสี่ยงใหญ่หลวงที่คนภาคใต้กำลังจะเผชิญ
เป็นภาพที่ทำให้เราต้องตระหนักถึงความซับซ้อนและความรุนแรงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในบ้านเราเองค่ะ
ข้อมูลชุดนี้เน้นพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ข้างหน้า แต่ผมว่ามันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ในยุคที่สภาพอากาศโลกมันแปรปรวนรุนแรงขึ้นทุกปีทุกปี ปรากฏการณ์วิกฤตหลายด้านที่เกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้ มันจะยังเป็นแค่เหตุการณ์ที่นานๆเกิดขึ้นที หรือว่ามันกำลังจะกลายเป็นความปกติใหม่ของไทย ในช่วงเปลี่ยนฤดูที่เราต้องเจอแบบนี้ไปทุกปี